เชิญครับ
ค่ะ ใจเขาใจเราเนอะ
ครับผม ดีใจเนาะที่ได้เงินคืนนะครับ โอเค ครับอ่าวันนั้นเราไปซื้ออะไรนะ
ไปซื้อของให้บริษัทค่ะผ้าปิดจมูก
อ๋อเหรอ
ก็เลยไปจอดรถแล้วก็
ครับ
เห็นซองซอง นึกว่าไม่คิดว่าเป็นซองเงินด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
แต่ก็คือไปหยิบจากใต้ท้องรถมา
ครับ อืมอืม
ก็เลยหยิบขึ้นมาดูอ้าว
อืม
เป็นเงิน
อ๋อ
ก็เลยใส่ใส่ไว้ในรถ แล้วก็ซื้อของเสร็จแล้วก็ออกมาที่สอนอเลย
ครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อืมโชคดีเนาะเป็นโชคดีของน้องเขานะที่ได้ตังค์คืนนะเจอคนดีๆด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าคนไม่ดีนี่ก็จะคิด
ขอบคุณค่ะ
อย่างอื่นใช่ไหมล่ะเออ
ค่ะ
ดีดีดีพอได้ปุ๊บนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ไหม
ว่าใจเขาใจเราไม่ไม่ได้คิดว่าจะเอาค่ะจะคืน
อยากจะคืนอย่างเดียว อ๋ออยากจะคืนว่า
ก็ ก็ตอนแรกว่าจะคืนที่โกลบอลก็กลัวแบบว่าแบบ
ครับ
นู่นนี่นั่นก็เลยอ่ะมาสถานีตำรวจดีกว่า
อืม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  ทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ให้เจ้าที่ตำรวจเป็นพยาน
ค่ะใช่จะได้มีตำรวจเป็นพยานด้วย
อ๋อโชคดีเนาะ อืมครับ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 ดีใจกับ เจ้าของตังค์ด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าแค่ของเราหายนิดนิดหน่อยหน่อยๆเราก็แบบใจหายแล้วอะ
อืม ครับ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 
แล้วของพี่เขาแบบอุ้ยเป็นปึกเลย แต่ยังไม่ได้นับหรอกตอนแรกก็คือยังไม่ได้นับก็คือแบบอู้เป็นปึกเลย
อืมอืม อืม ครับ
ก็เลยเอามาดีกว่าใจเขาใจเราด้วย
อ่าอ่า อ๋อครับครับดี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 
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ใจเขาใจเราเนอะ
ครับผม อ่า โอเคสวยครับ